สวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบ พ้อกันนี่แหละครับ วิถีชนบทบ้านเฮาครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าแล้วครับ โตนาข้าวเจ้าเนาะครับ นาใส่ข้าวมะลิ กข 105 ครับ ข้าวมะลิ 105 มารีวิวเบิ่งครับ หว่านไปประมาณวันวิสาขะนะครับ มื้อวันหยุดมื้อนั้น วิสาขบูชา รีวิวเบิ่งขึ้นงามบ่ครับ ขึ้นสม่ำเสมอดีบ่ ขึ้นแบบมีแหว่งมีหว่างบ่ พอสิมาเบิ่งครับ นี่ครับงานแรก ผบ.กับแม่เพิ่นมาสามอยู่ครับ ข้างล่างเพิ่น หม่องมันมีบวก เป็นบวกๆ มีน้ำ มีขี้ตมนะครับ มันจะบ่ค่อยเกิด ก็เลยนำออกมาเบิ่งครับ พอดีก็ไปเอาหญ้าให้งัวแล้ว เอาตักน้ำตักหยังไว้ให้มันแล้วก็ออกมาครับ ตามออกมาครับ ได้ยินว่าเห็นไข่นกกระแตแตแวด ก็เลยมาหาย่างเบิ่งครับ เพิ่นว่าอยู่มุมๆ มุมๆ ทางแดนนาฝั่งทางวิออกครับ พยายามย่างช้าๆ อยู่นี่ครับ เขาบอกว่าเห็นไข่มันวางอยู่เทิงขี้ดิน คันบ่มีคนเอาไปหรือบ่มีงูบ่มีหยังมากินเนาะครับ ก็น่าจะเหลือให้เห็นอยู่ คันบ่เห็นก็สิได้ถามเขาแล้วครับว่ามันอยู่หม่องใด เพราะว่าอยากเห็นหม่องมันนอน หม่องมันเอาลูกมันไว้นะครับ บ่เห็นหม่องใดนอน ก็อยู่แถวๆ นี่ล่ะเพิ่นว่า คือเขาเจ้ามาเก็บไปหรือว่ามันออกลูกออกหยังไปแล้วบ่ครับ บ่เห็น อันนี้ก็หว่านมื้อเดียวกันล่ะครับนี่ หว่านช่วงบ่าย ของผมหว่านช่วงเช้า บัดของเพิ่นก็รถเขาเจ้ามาตีให้ด่วนๆ เนาะ มาปั่นให้ด่วนๆ มันก็ว่า เผามาหว่าน เผามาหว่าน โอ้ย หายแล้วครับ เห็นแต่ฮอยครับ เห็นแต่ฮอย น่าจะแม่นตัวนี้แล้วครับนี่ คิดว่านี่ นี่ครับ หม่องเป็นแปนนี่ครับ เป็นหลุมๆ นี่ครับนี่ เนี่ยแม่นหม่องนี้อยู่ครับนี่ เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่เทิงมุมๆ คันแท หม่องสูงๆ สงสัยมันไปแล้วครับ มันพาลูกมันไปแล้ว หรือซั่นก็มีคนมาเก็บไข่มันไป ขึ้นสม่ำเสมอดีอยู่ครับ ถือว่าสวยงาม กับการใส่รถเจ้าของครับ ใส่รถเจ้าของปีแรก ถือว่าผ่านเลยครับ ผ่าน ผ่าน หญ้าก็บ่ค่อยมีนำ เพราะว่าไถฮุดสองเทื่อครับตัวนี้ เปรียบเทียบกับทางข้างที่เพิ่นไถฮุดแค่เทื่อเดียวนะครับ หญ้าเต็มเลย โอ้ นะครับ แม่กับพ่อบอยอยู่ปลายนาเพิ่นครับ กำลังเอาขาดสามโฮยเม็ดข้าวอยู่ หม่องนี้ละหม่องเห็ดเผาะครับนี่ ใต้ต้นสะแบง นี่แหละครับ หม่องประจำเลยครับ ผู้เฒ่าเพิ่นสิฮู้หม่องเลยครับ ถึงเวลาเห็ดเผาะนี่ เดี๋ยวสิลองเลาะเบิ่งก่อน เผื่อมี แหล่งเห็ดเผาะเลยครับนี่ มันจะอยู่นำหม่องข้าวเกิดครับ กับเทิงคันแทนี่ครับ ข้าวเกิดพอดีอย่างคักเลยครับ บ่หนา บ่ห่างแฮง บ่หนาแฮง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่จังหวะนำแหล้วเนาะครับ คันแม่นน้ำหลายก็บ่เกิดอีกละ ขี้ตมเละแฮงก็บ่เกิด ถ้าบ่มาก่อน ยังอีกนาหนึ่งครับ ที่ตัวนั้น 12 ไร่ที่ว่าปั่นก่อนตัวนี้ครับ ตัวนั้นจะเบิ่งว่าปั่นไล่ๆ กันไหมครับ ประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ย ถัดจากนาตัวนี้ ตัวนั้นจะมาคืนหนึ่งครับ มาคืนหนึ่งแล้วก็หว่าน เนื่องจากว่ามันมีน้ำหลายกว่าแห้งครับ โซนที่มันมีขี้ตมนะครับ หลายกว่าแห้ง ยังบ่ทันได้ไปเบิ่ง กับนาตัวหัวดง ติดดงนั่นก็เพิ่งหว่านได้อาทิตย์เดียวเองครับ น่าจะบ่ทันได้งอกปานใด ต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่งจั่งสิไปเบิ่งครับ หญ้าไข่เขียดนี่หลายคัก โอ้ย เอางานที่เพิ่นหว่านมื้อใดน้อนี่ หว่านไล่ๆ กันแล้วมั้งครับนี่ จั่งขึ้นแบบสูสีกันแฮง ข้าว 10 กว่ามื้อนี่สูงแฮงเติบเนาะครับ โอ้ เขียวขจีเลยครับ โอ้ ผอ. กับแม่กำลังเร่งสามกันอยู่พุ้น งานไต่ล่ะครับ มันปั่นยากแฮง ดินเหนียว เหนียวแล้วก็อันนั้นนะครับ แล้วก็โลมนำ หม่องใดเป็นน้ำๆ นี่บ่ค่อยเกิด โอ้ แต่ว่าหญ้าไข่เขียดหลายแฮง แต่บ่มีปัญหาดอกครับ ข้าวขึ้นสูงๆ แล้วมันก็หายไปเองมันดอก หญ้าไข่เขียด เป็นหญ้าที่อายุบ่โดนนะครับ มันบ่ได้มีเวลาอยู่นำข้าวโดน เดี๋ยวมันก็ตาย กับหญ้าไอ้ฮังกา หญ้าฮังกาคือว่าหญ้าเขาเอิ้นกกขนา กกหยังนั่นล่ะครับ ต้นกกน้อย กกขนา กกไอ้พวกภาษาไทยเนาะ กก ตัวนั้นน่ะจะอยู่โดนครับ จนพู้นข้าวเกือบถอกมันจั่งสิล้มตาย แนมไกลๆ เขียวหยังไม่เขียวหญ้าตัวนี้ มีแต่หญ้าใหม่ล้วนๆ เลย หญ้าใหม่ ที่จริงมันต้องปั่นหว่านเดือนมิถุนาพอดี มันจั่งสิปล่อยให้หญ้าเกิดนะ แต่มันบ่มีทางเข้านะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ต้องมาหว่านช่วงนี้ ช่วงไอ้กลางเดือนพฤษภาหรือว่าต้นเดือนพฤษภา เนื่องจากว่านาตัวนี้มันอยู่กลางหมู่เขาครับ บ่มีปล่องเข้า เป็นเบิ้ง ส่วนมากเป็นเบิ้งแต่หม่องอันนั้นแหละครับ หม่องขี้ตมนั่นแหละ บ่ค่อยเกิด หม่องใดขี้ตมหลายๆ นี่เกิดยาก ตัวนี้ขนาดเพิ่นหว่านหลังๆ ครับนี่ หญ้าหวายหลายๆ เป็นกอเป็นกออยู่ งานถัดไปเนี่ยหว่านแต่ก่อนหมู่เขาพุ้นครับ แต่ต้นเดือนพฤษภา โอ้ย เหมือนกันนาดงถัดไปพุ้นครับ หม่องพุ่มไม้ต้นสำสา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจั่งสิไปรีวิวให้เบิ่งครับ ตัวนี้กำลังหว่านครับ เจ้ามีรถไถของเจ้าของเฮ็ดเองเลยตัวนั้น ใช้เวลาน่าจะบ่โดน 2-3 ไร่ตัวนั้น ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม ลงไปหาสามข้าวซอยเพิ่นก่อนครับ ครับผม สวัสดีครับ